สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสอนศิริกันทิยะ อยู่ชั้น ป ห้าทับหนึ่ง เลขที่ สิบหก ต่อจากนี้ไปจะได้นำเสนอดอกไม้ต่างๆ ที่ออกในบริเวณป่าเบญจพรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธนัชพร ประยูรสุข ชั้น ป ห้าทับหนึ่ง เลขที่ สิบแปด ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอดอกไม้ในป่าเบญจพรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภัสรา ปิตาอ้าย วันนี้จะมาถ่ายป่าเบญจพรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจินนิชาแก้วคำ ชั้น ป ห้าทับหนึ่ง เลขที่ ยี่สิบเก้า วันนี้จะมานำเสนอดอกไม้ในป่าเบญจพรรณค่ะ